แล้ววันนี้นะครับเราอยู่ในเกมที่เข้าเกมมาทุกครั้งจะต้องได้ยินเสียง noise อยู่ตรง background นะครับ นั่นก็คือเกม Melon Playground ที่เราคุ้นเคยนั่นเองนะครับ คุณผู้ชมรู้จักอสูรกายที่ชื่อว่า The Bloop ไหมครับ ผมจำไม่ได้แล้วมันอ่านยังไงนะ แต่ว่าเจ้าอสูรกายตัวนี้นะครับ มันเป็นอสูรกายแห่งท้องทะเลที่แม่งไม่เคยเสียเวลาแปรงฟันเลยสักวันเดียว ที่วันๆแม่งเอาแต่หาวอยู่ใต้ทะเล ไม่เคยโผล่ขึ้นมาให้เห็นหน้าสักที ไม่รู้นะว่ามีจริงหรือยังนะ ผมไม่ได้ศึกษาเรื่องนี้เท่าไหร่ คือผมว่ามันก็ไม่ได้พิเศษอะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่านะ มันตัวใหญ่ ปากกว้างอยู่ใต้ทะเลพูดง่ายๆก็คือมันนั่งหาวอยู่ในนี้แหละ แล้วพอมันจ้องเรา มันก็จะถามเราว่า กูขอชิมมึงหน่อยได้ไหม แล้วหลังจากนั้นแล้วเราก็จะโดนดูดเข้าไปในปากมันยังกันหลุดเข้าไปในหลุมดำและไม่มีทางกลับมาได้ ที่คุณผู้ชมเห็นมันอ้าปากอย่างนี้เนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะหาวซะมากกว่านะ ผมเห็นมันหาวอยู่ใต้น้ำมาเป็นกี่ปีแล้วมันก็ไม่เห็นจะเจอตัวมันจริงๆสักทีเลยเรามาดาวน์โหลด mod กันเลยดีกว่านะ ผมมารู้นะว่าทำไมช่วงนี้ Melon Playground มันขึ้นมาโชว์อะไรผมซื้อประจำเลย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ แต่ไม่เป็นไรนะ ไว้ที่หลังแล้วกันนะเมลอน แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยนะครับว่าไอ้แม่น้ำแห่งนี้มันจะพอสำหรับ The Bloop ของเราที่ดาวน์โหลดมาไหมนะ ผมคิดว่ามันน่าจะพอเลยนะ มันกว้างขนาดนี้เนี่ย โอเค ผมดูทรงแล้วมันน่าจะพออยู่นะแต่ <laughs> ไม่รู้นะ ถ้าอยากรู้เราลองมาดูกันดีกว่านะว่ามันเป็นยังไงนะ ผมรู้สึกเฮ้ย โอ้ คุณผู้ชม ตัวมันใหญ่มาก ตัวมันใหญ่มาก โอ้โห นี่คือมันกินแม่น้ำไปครึ่งหนึ่งเลย กินไปครึ่งหนึ่งของแม่น้ำในเกมนี้เลยนะ แต่ยังว่านะ มันเป็นของฟรีอ่ะ แล้วมันไม่ใช่เป็น NPC ด้วย มันเป็นสิ่งก่อสร้างที่คนเขาสร้างขึ้นมานะ แล้วมาลง mod ให้เรา มันเป็น save ที่คนเขาสร้างขึ้นมานะ น่าจะเอาพวก โอ้โห หลาย ๆ อย่างเข้ามาแน่นอนไหนลองเอาเมลอนเข้าไปในปากมาดูหน่อยดิ เฮ้ย โอ้ เรียบร้อยเลย เมลอนผมน่าจะหายไปแล้ว แตงโมผม คือว่าผมถามว่า mod นี้มันดีไหมนะ มันดีนะ แต่มันหุบปากไม่ได้อะมันหาวตลอดเวลาเลย ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงดีนะ แต่ว่ามันไม่ใช่ NPC แต่มันเป็นสิ่งก่อสร้างอะก็อย่างว่านะของฟรีนะ ผมจะบ่นอะไรมากก็ไม่รู้นะ โอเค ลองเสกแตงโมแล้วก็ค่อยๆให้ The Bloop มันเข้าไปทีละนิด โอ้โห แล้วตอนนี้เกมโคตร lag เลย นี่ครับ มันต้องทำอย่างนี้ ต้องอ้าปากอย่างนี้ เกมแม่งโคตร lag เลยตอนนี้ โอ้โห ตอนนี้กินเข้าไปแล้ว โอ้ ผมได้ยินเสียงเมลอน <laughs> ผมได้ยินเสียงแครกแครกข้างในนะ เราจะเอามาลองเอา The Bloop ขึ้นมาบนบกดูเลยนะ อยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะ นี่เลยแต่เกมตอนนี้ผมอยู่ที่ประมาณไม่กี่ FPS เองนะ แม่งคือ lag มากๆ ไม่แปลกนะ เพราะว่าสิ่งก่อสร้างมันเยอะมากในตัว The Bloop ของ mod ตัวนี้นะ เข้าไปเลย โอ้ ผมเล่นแทบไม่ได้ตอนนี้คือกระตุกมาก ผมเห็นตอนนี้แตงโมผมกำลัง โอ้ my ผมเรามาดูดู นั่นมันหางหรืออะไรวะนะโอเคครับแล้วตอนนี้อสุรกายเราก็ได้ตั้งอยู่บนบกแล้วนะครับคือกลับด้านเลยนะโอ้โหเอาหางขึ้นแต่เอาหน้าลงอยากรู้จริงๆเลยเราทำลายได้ไหมเนี่ยไหนลองดูสิ โอ้โหคราวนี้แหละคอมผมจะเป็นโอ้ it's popcorn time โอ้โห achievement unlock เลยเฮ้ย ไม่เป็นอะไรเลยตอนนี้ The Bloop ของเราไม่เป็นอะไรเลยนี่ครับผมจะลองส่วนนี้แล้วก็ activate ไปเลย นี่โอ้ โห ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยแต่ผมรู้แค่ว่านะมันยังไงมันก็แพ้เครื่องมือตัดใจจากเข่าไม่ได้อยู่ดีนะเนี่ย <laughs> ไอเครื่องมือนี้คือ OP ที่สุดในเกมแล้วนะไอเครื่องมือตัดใจจากเขาไม่ได้นี่คือแม่ง overpower ที่สุดในเกมแล้วตอนเนี้ยดูดิตัดได้ทุกอย่างอะตอนเนี้ย ตัดเหล็กได้ด้วยโอ้โหแล้วนั่นหมุนเลยโอเคเรามาดูโครงสร้างข้างในดีกว่ามันมีอะไรนะโอ้โหไม่มีอะไรเลยแต่ผมก็ไม่รู้นะว่ามันเข้าไปยังไงได้นะคิดว่ามันจะทำเป็น invisible ไว้หรือเปล่านะให้ object เข้าไปได้นะผมไม่รู้เหมือนกันนะไม่เคยสร้าง mod โอเคแล้ว The Bloop ของเราก็เรียบร้อยไม่เหลืออะไรแล้วตอนนี้ <laughs> เรามาดู mod ต่อไปกันเลยดีกว่านะนี่ The Bloop ธรรมดานะอันนี้ดูดีขึ้นมาหน่อยนะผมว่านะอันเมื่อกี้มันดูเป็นสิ่งก่อสร้างเกินอะแต่อันนี้ดูเหมือนเป็น NPC มากกว่าเดิมนะแต่ว่ายังฟันเหลืองเหมือนเดิมซึ่งก็เป็นอสุรกายที่แม่งไม่เคยแปรงฟันเหมือนเดิมนะผมดาวน์โหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าไออสุรกายที่อยู่ใต้น้ำแล้วไม่เคยแปรงฟันตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะแต่มันเป็นปลามันจะแปรงฟันได้ยังไงก่อนฮัลโหลโอเคแล้วนี่ก็คือ The Bloop ที่เราโหลดมาตัวที่2นะครับนี่เลยผมลองเสกมาแล้วโอ้โหมันขึ้นเตือนมาว่า not enough space อีกแล้วไม่เป็นไร spawn ไปเลยนะครับไม่ต้องสนใจคำเตือนนะนี่เลยโอ้ย เฮ้ยผมว่าตัวนี้ดูดีขึ้นเยอะเลยตัวนี้มีฟันด้วยเฮ้ยแต่ทำไมฟันมันขาวกว่าในรูปปกนะรูปปกแม่งฟันเหลืองชิบหายเลยตัวนี้สามารถหุบปากได้ด้วย โอ้แต่ผมเสกมาผิดด้านโอเคผมเสกเมลอนเข้ามาแล้วเราจะลองหุบปากดูนะนี่ โอ้ย ไม่เข้าเหรอฮัลโหลผมว่านะเราคงต้องเอาเชือกออกก่อนนี่เอาเชือกออกแล้ว <laughs> แต่ดูเหมือนมันจะหุบปากได้แค่นี้นะเนี่ยผมพยายามดันสุดๆแล้วมันหุบไม่ได้อะ หรือว่ามันเป็นเพราะฟันกรามมันวะผมจะลองตัดเชือกทีละส่วนดูนะดูเผื่อว่าจะทำให้มันหุบได้ง่ายขึ้นนะ โอเค โอ้ เรียบร้อยครับผมเป็นรื้อโครงสร้างเขาด้วย <laughs> กรามจะหลุด <laughs> โอ้ เอาเข้าไปคือโอ้ โอเคโอ้แล้วตอนนี้แตงโมเราก็ได้หลุดเข้าไปในหลุมดำโดยไม่มีที่สิ้นสุดแล้ว <laughs> ถ้าให้ผมชอบนะผมว่าผมชอบตัวนี้มากกว่าตัวแรกเสียอีกอะเพราะว่าตัวแรกมันดู เฉยๆอะตัวแรกมันไม่มีฟันด้วยเหรอมั้งแต่อันนี้มันมีฟันแต่ว่าผมไปตัดเชือกมันออกจน <laughs> กาม เดี๋ยวบุบกามจะหลุด <laughs> ผมสงสารว่ะตัดแม่งเลยอยากรู้เป็นไงนี่ครับลูก <laughs> ผมว่าคนทำ mod มาเห็น mod นี้คงน่าจะตังหงิดใจอะ <laughs> เดอะบูบไม่มีกามผมจะปล่อยให้กามมันร่วงมาทับแตงโมดูนะ ว่ามันจะเป็นยังไง นี่เลย What โอ้ The Bloop มาลองนี่หน่อยไหมอันเนี้ยของดีเลยนี่ไง โอ้ โอ้ฟันกลายเป็นสีลาวาเลยโอ้โหจากที่ไม่แปรงฟันตอนนี้กลายเป็นแปรงฟันเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้กลายเป็นสีส้มเลยแบบ ไปไอ้นี่มาใหม่อ่ะไปฟอสมาใหม่อ่ะเป็นฟันเวอร์ชันอัปเกรดนะโอเคผมจะเอาเข้าไปแล้วกดนี่ โอ้ ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยมันถึกมากนะครับเป็น mod ที่ค่อนข้างดีเลยแหละนะผมให้เลย mod ฟรีที่ดีเลยตัวหนึ่ง <laughs> แต่ลอยได้ด้วย <laughs> เหมือนมันไม่มี gravity อะเหมือนเขาถอด gravity ออกนะถ้าผมรู้สึกนะไม่ยึดติดกับฟิสิกส์โลกนี้นะผมจะลองใส่แตงโมเข้าไปดู นี่โอ้ร้อนแรง โอ้โห โอ้โหแล้วตอนนี้เกม lag มากๆ lag ไม่ไหวแล้วแล้วเราก็มาดูอันนี้นะครับ The Bloop V3 นะครับ ดูเหมือนจะตัวเล็กกว่าเดิมหรือเปล่านะผมได้ดาวน์โหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะเอาอสูรกายตัวนี้แต่ดูเหมือนตัวนี้มันจะแปรงฟันนะตอนนี้มันฟันขาวดีนะดูเหมือนว่าเขาน่าจะดูแลรักษาฟันเขาค่อนข้างดีเลยแหละนะต่างจากตัวอื่นๆนะที่แม่งฟันเหลืองชิบหายเลยนี่นะครับแล้วก็จะเป็น The Bloop V3 นะครับนี่ เตือนอีกแล้วไม่เป็นไรนะไม่ต้องสนใจนะผมเสกมาแล้วโอ้ ตัวนี้เหมือนปลาวาฬเลยฮะไม่เหมือนปลาวาฬจริงนะเอ้ยสามารถเอ้ยแต่ผมชอบตัวนี้ว่ะแต่ตัวนี้สามารถขยับปากได้ค่อนข้างคล่องแคล่วนะครับ ดูไม่ติดขัดอะไรโดยไม่ต้องตัดเชือกด้วยโอเคเสกแตงโมเข้ามา นี่ แล้วก็ปิดปากโอ้เดี๋ยวหลุดหลุดหลุดอีกรอบนึง ที่อยู่ในทะเลเอาให้หมด <laughs> ตอนนี้มันลอยแล้ว <laughs> เดี๋ยวโอเคผมจะเสกมาอย่างนี้แล้วก็ให้มันล้มลงไปอย่างนี้ก่อนนะให้มันล้มลงไปเอาเข้าไปเลย <laughs> ให้มันล้มลงไปอย่างนี้ก่อน อีกรอบนึงนี่โอ้เต็มเต็มเลยอันนี้ พูดตรงๆนะ3ตัวที่เล่นมานะผมชอบตัวนี้สุดนะชอบในเรื่องของปากมันเนี่ยมันขยับดูแบบเนี่ยมันขยับง่ายอะดูสิโอเคเราจะมาลองเอาขึ้นบกไปดู ลอยขึ้นไปเลยไหนๆก็ไม่ <laughs> เอาใหม่ นี่ ไม่ได้เจอ <laughs> แหลกมากเลยตอนนี้โอ้โหเป็นอะไรที่หน่วงมากๆตอนนี้มันเหมือนอะไรเนี่ยมันเหมือนปลาวาฬลอยได้อยู่บนฟ้าเลยอสูรกายตัวใหม่นะวาฬบินได้เราต้องมาเทคกับลูกนี้ดูนะ นี่เลยโอ้ เดี๋ยวผมเห็นหายไปเลยโอ้โอเคยังอยู่ไม่เป็นไรเหมือนเดิมนะครับ mod เขาก็ถือได้ว่าค่อนข้างถึกเอาเรื่องเลยนะโดนลูกเมื่อกี้ไปไม่เป็นอะไรเลยนะถือว่าสุดยอดเลยตัวนี้ตัว V3 ตัวนี้ผมให้10เต็ม10เลยแบบนี้ชอบชอบเลย แล้วแถมยังเป็นของฟรีอีกด้วยนะแบบนี้แหละ ผมชอบได้เวลาแล้วนะวันนี้ The Bloop นายได้เวลากลับไปในทะเลของนายแล้วแหละนะวันนี้หมดหน้าที่ของนายแล้วนายกลับลงไปทะเลใต้ลึกๆเลยแล้วกันนะกลับไปเลยลงไปเดี๋ยวนี้เลยไอ้เจ้าอสูรกายฟันไม่ยอมแปรงไอ้แต่ตัวนี้ว่าไม่ได้ตัวนี้ฟันแปรง ตัวนี้ว่าไม่ได้ตัวนี้ฟันไม่เหลือง และนี่ก็จะเป็น The Bloop ทั้งหมด 3 ตัวที่เราดาวน์โหลดมานะครับ นี่ก็คือตัวแรกนะครับผมที่เราดาวน์โหลดมาเล่นตอนแรกนะ และนี่ก็คือตัวที่ 2 นะครับผม <laughs> ต่างกันลิบลับเลยตัวแรกใหญ่มาก ตัวที่ 2 นี่ดูเป็นปลาวาฬตัวเล็กไปเลยอะโอเค แล้วนี่ก็คือ 3 ตัวทั้งหมดนะครับที่เราดาวน์โหลดมาเล่นนะ ผมว่านะตัวที่ใหญ่สุดน่าจะเป็นตัวขวาสุดเนี่ย ตัว The Bloop ธรรมดาเนี่ย ผมว่านะมันน่าจะตัวใหญ่ที่สุดแล้วแหละนะ ก็คือแม่งโคตรน่ากลัว ซึ่งตัวนี้ผมให้เลยนะ ในเรื่องฟันของมันนะ มันดีมากเลยนะ นี่นะครับ แต่ว่าข้อเสียนะคือมันหุบปากได้ไม่สุด แต่สำหรับตัวนี้แล้วเนี่ย มันสามารถหุบปากได้เต็มที่เลยนะนี่ เอาละ The Bloop ทั้งหลาย พวกเจ้าได้เวลาแล้ว หมดหน้าที่ของพวกนายแล้ว ก็นะ ผมว่าหมดหน้าที่ของ The Bloop ในวันนี้แล้วล่ะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม ไว้เรามาเจอกันคลิปหน้ากันดีกว่านะ ก็สวัสดีครับ